เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Lorion อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่ากรีนทีนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็มีหลายๆคนขอมากันเยอะมากๆเลยนะว่าอยากดูการเดินเกมของ Lorion อันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมได้ชวนพี่ชายมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับฮีโร่ตัวนี้ด้วยนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับมีเจ้าตัวเนี่ยมาอธิบายการเล่นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Lorion ไปทั้งหมด สามพันสองร้อยสิบแปด เกมอัตราชนะ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ win rate ใน rank คือสูงมากๆเลยนะทุกคนมาครับเรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Lorion อันดับหนึ่งกันนะครับพี่เขาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ rune ดูดเลือดนะทุกคนสีแดงเป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับสีม่วงเป็น Prey สิบ เม็ดนะครับเป็นเวทแวมไพร์เนาะสีเขียวก็จะเป็น Magic Heart สิบ เม็ดนะครับผมก็ได้เกาะด้วยแล้วก็ได้เวทแวมไพร์ด้วยนะครับพลังแฝงนะครับเขาก็จะใช้เป็น Sacred Protection นะครับผมแล้วก็เซตลูกแก้ว Mark of Frost มาด้วยนะครับมาดูทางด้านไอเทมนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ตามด้วย Agony Frost Guard Arctic Orb ดาบลดเกราะ Soaring Aura แล้วก็ปิดท้ายด้วยมงกุฎเวท Diadem นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Lorion อันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ Lorion top หนึ่งแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกินทีครับชื่อเล่นชื่อตาลครับอายุสามสิบห้าขวบครับ
มา มาอายุสามสิบห้านะครับพี่ติด Lorion มาแล้วกี่ปีครับ
ติดมาเกือบสามปีแล้วครับอีกสองเดือนสามปีแล้วครับ
อืมอีกสองเดือนติดทั้งหมดสามปีนะครับนานมากๆเลยนะทุกคนผมนี่รู้จักพี่เขามายุคแรกๆเลยนะครับตั้งแต่ทอนเม็ดส้มนะคือเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ของ Lorion เลยนะครับอ่ะโอเคครับในเกมนี้ส่งมาเป็นคลิปในโหมด ซี วี นะครับแต้มประมาณเท่าไหร่ครับในเกมนี้
ประมาณพันห้าห้าสิบครับ
อ่าพันห้าร้อยห้าสิบนะครับก็แต้มใกล้ top ร้อยเลยนะครับผมโอเคเกมนี้ก็คือมีคนขอแลกด้วยนะครับได้ mage ด้วยโอเคผมก็จะมาถามคำถามพี่นะครับว่าทำไมถึงชอบเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับ
หลักๆก็เล่นสนุกครับเล่นยากดีครับชอบ
อืมอันนี้เล่นตั้งแต่ตัวมันเข้ามาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเล่นตั้งแต่แรกๆเลยครับตั้งแต่มันเปิดตัวมาเลยครับ
โหแต่ patch แรกๆนี่น่ากลัวมากนะครับต้องโดน nerf เลยใช่ไหมพี่
ต้อง nerf ครับถ้าไม่ nerf อยู่ไม่ได้ครับ
<laughs> ดูเลือดแรงจัดเลยโอเคก็เกมไหนควรหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นครับตัวของ Lorion
ก็ถ้าเจอ mage ขาตายก็หยิบหยิบมาได้ครับหยิบมาเล่นง่ายครับถ้าเจอพวก
อืม
mage กิกซี่อะไรพวกเนี้ยครับเล่นง่าย
อืมก็เจอพวกขาตายก็หยิบมาเล่นได้ครับถ้า carry ขาตายนี่คือหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมพี่
หวานหวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบเลยครับ
หวานเจี๊ยบเลยนะแล้วข้อต่อไปนะครับคิดว่า สไตล์การเล่นของพี่เนี่ยเป็นสไตล์ไหนครับ บู๊หรือว่าช่วยเพื่อน
ล้วงแนวหลังครับ
อ๋อ
ล้วงแนวหลังอย่างเดียวครับ
แนวหลังอย่างเดียว
ยืนชนแทนแท้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
รับแทนเพื่อนด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้ก็มันดูดเลือดแรง อ่าแล้วข้อต่อไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะเลือกไปทำเลนไหนครับ ระหว่างเลน carry หรือว่า offlane
หลักๆก็ช่วย carry ครับจะต้องเดินเดินตาม roam อะครับถ้า roam พาเล่นไหนก็ต้องไปกับเขาอะครับ
อืมก็เดินตาม roam นะครับ
ใช่ครับเพราะมันเก่งกับ roam ครับถ้าเล่นกับ roam ได้ก็จะดีมาก
อืม combo ที่พี่ชอบมากที่สุดคู่กลางเราเนี่ยโรมมิ่งตัวไหนครับ
ลัมเบอร์เทนครับ
อ๋อลัมเบอร์กับเทสนะครับ เป็นตัวทำจังหวะให้พี่เล่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ฮีโร่ที่พี่ชนะทางเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตัวที่แพ้ทางเนี่ยมีตัวอะไรบ้างครับ
ตัวแพ้ทางก็หลักๆก็มีสามตัวครับมีลอเรียลมีลิเลน่าแล้วก็มีกี้ครับ
พวกนี้คือ damage มันแรงใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับไม่ได้แพ้ขนาดนั้นต้องหาจังหวะเข้าดีๆอะครับ
อืม ลอเรียวนี่แพ้หนักมากเพราะว่ามันบิบวับไปมายกยาก
ใช่ครับ
แล้วตัวชนะนะครับ แต่ว่าหวานเจี๊ยบเลย
ก็มี mage ขาตายครับมีอิลูเมียมีกิกซี่พวกเนี้ยครับมีล่าพวกเนี้ยขาได้ตายครับได้หมดเลย
เมด อ๋อ ขาตายแบบว่าไม่มี skill หนียกง่าย
ใช่ใช่ครับ
และในเกมนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าแต่ละช็อตเนี่ยพี่เขาคิดยังไงนะ ถึงเขาแบบตัดสินใจเล่นนะครับ ในตี้เนี่ยก็จะมีไบค์เม็ดส้มด้วยนะครับโอเคเริ่มแรกเนี่ย อัพเป็น skill สองใช่ไหมพี่
skill สองนำครับแล้วก็ skill หนึ่ง up ไม่เต็มนะครับ skill สองเอามาเคลียร์ creep เวลหนึ่งก่อนครับ
อ๋อ คือเวลหนึ่งอัพสองก่อนแล้วก็จะอัพหนึ่งนำยาวๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่ามันปรับมาใหม่มันดูดเลือดแรงขึ้นครับมันเดินชนได้ครับ
อืม แล้วเราต้องรีบเคลียร์ป่ะครับ wave แรก
ใช่ครับเคลียร์ก่อนเล่นก่อนครับดีที่สุด
อ่ะเคลียร์ก่อนเล่นก่อน อันนี้พี่เขาก็จะตอดเลือดอลิสนะครับ
ใช่ครับจะต้องต่อเลือดไปเรื่อยๆแม่นอยู่ครับตอนนี้น่าจะแก๊กเม็ดส้มมั้งครับที่เจอ
โอ้แก๊กก็แม่นอยู่นะพี่ เนี่ยใกล้ตายละ โอ้แก๊กเม็ดส้มเหรอ ในในหน้าโหลดเขาน่าจะน่าจะปิดเม็ดนะพี่
ใช่ครับ น่าจะปิดครับ mage ฝั่งเขาก็เม็ดส้มเหมือนกันครับวิเลียเม็ดส้มเหมือนกัน
มีเรือเม็ดส้มนะโอ้โหตานี้ เชิงปะทะเชิงนะครับ อ่าพี่เขาก็จะรอรับ wave นะทุกคน อันนี้ก็ตาม step ปกติเลยนะป่ามาแท็กกลางพี่เขาก็จะไปดูดเวลป่าด้วยนะครับ อ่าแล้วเรื่องเทคนิคการ combo การเล่นอย่างเงี้ยพี่มีแนะนำคนดูไหมครับ ตัวมันออกจะเล่นยากหน่อยนะ
การการเข้าหรือว่ายังไงครับเข้าทำจังหวะหรือว่าไง
ใช่ครับการการเข้าครับแบบจะยกช็อตช็อตหนึ่งเนี่ยเราควรเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็ skill ไว้พร้อมครับแล้วก็ flicker ไว้หนีมั่งก็ดีนะครับเผื่อยกพลาดอะไรอย่างนี้
อืมแล้วไอ้ที่เขาบอกว่าบอลสูตรอะไรเนี่ย คือมันเป็นยังไงครับ
มันมันก็มีหลายท่านะแต่ถ้าแบบปกติปกติก็ skill หนึ่งไปก่อนกด ulti แล้วก็ flicker ไปแล้วก็ skill หนึ่งตามครับแล้วก็ skill สองครับ
อ๋อ อันนี้พี่เขาก็พูดคร่าวๆให้เราฟังนะทุกคน เดี๋ยวต้องดูดูในเกมนะ ถึงจะเห็นภาพนะครับ
ใช่ครับคือท่า basic ง่าย
นะอันนี้ก็จะอยู่ในช่วง Fight Object สองนาทีนะครับ อ่าดูครับ อันนี้จะ ulti ไปก่อน แล้วก็ skill skill หนึ่งนะครับ มันใช้ได้สองทีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ skill หนึ่งใช้ได้สองทีครับ
โหแล้วดูดเลือดแรงมากนะครับ ไม่ตายด้วยนะช็อตเมื่อกี้ แล้วยังไงครับ จังหวะนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ ได้มาสอง kill นะครับ พลังแฝงนี่ก็จะไปใช้เป็นโล่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้เป็นโล่
มันดูดเลือดด้วยนะพี่
กันตายด้วยครับ
อ่า อืม แล้วคือแป๊บเดียวเลือดเกือบเต็มหลอดแล้วนะ อันนี้คือแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ เมื่อกี้ก็เกือบตายเหมือนกันนะแล้วเกมนี้พี่ออกตัดเลือดไหมครับ เกมนี้
เกมนี้ไม่ได้ออกครับน่าจะออกประมาณชิ้นเกือบเกือบสุดท้ายเลยครับ
อืม มันจำเป็นไหมพี่ตัดเลือดเนี่ย
จำเป็นนะครับถ้าเจอฮีโร่ดูดเลือดแรงๆลอเลี้ยวหยานอะไรพวกนี้ฟอร์เรนเงี้ยครับควรจะออกชิ้นแรกได้ยิ่งดี
อืม เพื่อที่จะทำให้ไฟมันได้เปรียบนะครับ
ใช่ครับ
อ่าก็ช็อตนี้อยู่ในช่วง สาม นาทีนะครับ ก็จะเน้นเคลียร์ creep นะ หลายๆคนเนี่ยเขาถามมาว่าเล่น mage ทำไมจน อันนี้พี่มีวิธีการทำให้เลนกลางตังค์เยอะไหมครับ
แท็กเลนอื่นครับ
แท็กเลนอื่นเลยพี่
เดินเดินตามไม่ทันก็เดินไปแท็กเพื่อนก็ได้ครับถ้าเพื่อนไม่ว่าก็ได้อยู่
เพราะว่าคนเล่น mage ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่ามาเคลียร์กลางไม่ทันนะ แล้วแบบเพื่อนแท็กไปตัวเราจนอย่างเงี้ย มันก็เล่นยากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นบ่อยไหมเวลาพี่เล่น
โอ้โหเกือบทุกเกมครับ
<laughs> เกือบทุกเกม นี่แล้ว Lorion เนี่ยหลักๆมันมีกี่ท่าครับกี่ combo
มันมีหลายหลาย combo นะแต่แต่ถ้าให้แนะนำเล่น combo ง่ายๆดีกว่าแล้วก็ถ้าเอายากๆก็ไปศึกษาอีกทีหนึ่งอ่ะมันมีหลายท่าให้เล่นเท่
อืม ตัวมันแบบเป็นตัวที่ใช้ skill play เนาะพี่ ผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะ อันนี้คือพี่ต้องเป็นไกด์นะ มีคนดูแบบอยากเล่นตามด้วยนะครับ รู้สึกว่าปรับมาเนี่ยก็จะเจอบ่อยขึ้นใน
ๆแต่
rank ด้วยนะครับ ดูดเลือดแรงมาก
ใช่ครับเพราะว่าดูดเลือดหนักมากครับ
แล้วรูปเกมในเกมนี้ต้นเกมเป็นไงครับ ไหวไหม
ต้นเกมไหวครับเจออลิสด้วยน่าจะเล่นง่ายอยู่ครับ
อืม นี่ก็เพื่อนก็ตึงพอสมควรนะครับ เลนข้างเป็นแวนด้วยก็เล่นง่ายนะพี่ แวนนี่เดี๋ยวนี้เจอบ่อยนะ แล้วคือตัวมัน
เจอบ่อยครับต้องต้องแบนนะครับ
ตัว <laughs> ตัวมันไหลต้นเกมมากครับพี่
ต้นเกมเอาไม่ได้นี่แย่นะครับเจอแบน
อ่า ช็อตนี้ก็ได้ป้อมกลางไปนะครับ ใครที่แบบอยากออกช่องนะครับ อยากแนะนำคนดูนะ แนะนำวิธีการเล่นของฮีโร่ main ตัวเองนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ขอเป็นคนที่ติดเม็ดส้มอยู่นะครับ ถ้าอันดับหนึ่งได้ยิ่งดีนะครับ สนใจก็ inbox เพจ ManueL ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมาเอา object มังกรนะครับ โอ้โห โดนลัดด้วย ไม่ทันนะครับ อ่าอันนี้พี่เขาก็จะรับ wave กลางอยู่ตลอดนะทุกคน คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย ป้อมกลางอย่าให้แตกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับถ้าแตกแล้วมันจะมีพื้นที่ให้ฝั่งตรงข้ามเล่นง่ายครับ
อืม มุมมองมันจะแบบแคบลงนะพี่ L ซ้าย L ขวาเราจะไม่ได้คุมใช่ไหม
ใช่ครับแล้วจะเดินยากครับ
ครับ อันนี้ก็ทุกคนเอาไปใช้ตามได้นะครับ พี่เขาก็จะเน้นอัพไปที่ skill หนึ่งยาวๆเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะลงมาทำข้างล่างนะครับ อันนี้พี่อยู่ในพุ่มคือจะคัดตัวที่มันมาใช่ไหม
ใช่ครับดูให้เพื่อนครับว่ามีตัวอะไรลงมาเติมมั่งเพราะเพราะล่าสุดเห็นมันเดินขึ้นไปข้างบนกัน
อืม
พวกป่าพวกอะไรอะ
ก็ถือว่าเป็นการโซนให้เพื่อนนะครับ โอ้โห แล้วข้างล่าง ข้างล่างแวนโดนก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ยกสวยมากนะครับ แต่ก็ยังมีแข่งนะ แล้วได้ carry มานะครับ เอาสุดได้ไง แล้วแข่งเนี่ยจำเป็นไหมพี่
จำเป็นครับถ้าเล่น Lorion ครับต้องเข้าวงไฟบ่อยๆครับต้องมีแข่งครับถ้าไม่มีแข่งจะกล้าๆกลัวๆครับเวลาเข้า
อืม ก็คือมันค้ำให้เพื่อนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบวกดูดเลือด
อ่า บวกดูดเลือด เพราะว่า skill สองอ่ะ ตอนที่กดแข็งมันก็ยังช็อตอยู่
ใช่ครับ
หลายๆคนก็น่าจะรู้วิธีการเล่นดีนะครับ ใช้แข่งคู่กัน อันนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ฉีหมด skill แล้ว
พยายาม skill หนึ่งเช็คพุ่มบ่อยๆอะครับถ้าเล่น Lorion
อ่า พยายาม skill หนึ่งเช็คพุ่มบ่อยๆนะครับ แล้วเรื่อง item เนี่ย มีชิ้นไหนที่ออกทุกเกมไหมพี่
ก็มีอาโกนี่แล้วก็มีแข็งครับมีฟอสการ์ด
อาโกนี่แข่งฟอสการ์ดนะครับ สามชิ้นหลักๆเลยเพราะฟอสการ์ดก็ทำให้ถึกขึ้น
ใช่ครับ
หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห แล้วอย่างนี้ได้มาอีกหนึ่ง kill ครับผม ตีลีนี่ขาตายเข้าทาง Lorion เลยใช่ไหมพี่
เข้าทางเลยครับคีรี่ขาตาย
ไม่มี flick ก็คือหนีไม่พ้นนะครับ ถ้าโลไม่ได้อยู่ด้วย การันตีหนึ่ง kill เลย อันนี้แข่งเป็นแข่งของพลังแฝงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือจะเซตไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากใช้เซตพี่เขานะครับ ตอนนี้ติด top หนึ่งอยู่เข้าไปใช้กันได้นะครับ เซตมันก็จะเหมือนในเกมนี้ที่พี่เขาเล่นนะครับ โอเค แล้วช็อตนี้นะครับ นาคอสเขาห่วงแดงมากนะครับ คือเขาเข้ามาจะเอาแดงให้ได้เลย นะแกก็แม่นอยู่นะทุกคน อันนี้ flick ใส่เลยนะครับ กดแข็งหลบลิเลียนะ แต่เกมมันก็ทรงๆนะพี่ ผมว่า score kill มันก็ไม่ห่างกันมาก แต่ป้อมเราได้เปรียบอยู่ เกมนี้ถึง god ไหมครับ god สิบห้านาที
ถึงครับถึงถึงก๊อตครับถึงก๊อตครับ
อ่า ถึง god นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ตึงพอสมควรเลยนะทุกคน อ่า อันนี้เขาก็ออกแข็งมาต่อแล้วนะครับ อ่า แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ย ส่วนใหญ่พี่จะออกไปแล้วครับ
ถ้าไม่มีอะไรออกก็ออกตัดเลือดมาก็ได้ครับ
อืม เพราะว่า late game มันก็มีตัวดูดเลือดเยอะนะพี่
ใช่ครับเอามาเผื่อเพื่อนช่วยเพื่อนได้
อ่า แล้วช็อตนี้คือแวนเล่นลึกมากนะครับ โดนป้อมตีตายเลยนะ อันนี้จบได้หรือเปล่า โอ้โหฉี ulti สวย <laughs> หมดตี้เลย โอ้โห คือช็อตเมื่อกี้แวนรับเยอะไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับแวนแวนรีบครับ
ไม่งั้น <laughs> ไม่ไม่งั้นคือจบได้แล้วนะครับ
เกมนี้หน้าแวนน่าจะแม่เรียกมั้งครับเกมนี้ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ แวนแม่เรียก <laughs> อันอันนี้กดกี่ทุ่มครับ
น่าจะสามสี่ทุ่มแล้วครับเกมนี้
<laughs> สามสี่ทุ่มนะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ เหตุการณ์แต่ละเกมมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ โห อันนี้คือกลางวงล้อมเลยนะพี่ ก็ยังเคลียร์คลิปได้นะครับ แล้วหยานเข้าไปนัวคนเดียวเลยนะ อ่า late game ก็ต้องใช้ buff ฟ้าด้วยใช่ไหมครับพี่ อันนี้ก็
ใช่ครับเพราะว่า
จำเป็น
skill skill บ่อย
โอเคช็อตนี้ก็สวยมากนะครับ ได้มาสอง kill นะครับ โหลีเลียโฟกสองเลยนะ ในช่วง late game เนี่ย พี่ก็จะโฟกัสไปที่ carry กับ mage เขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับพยายามล้วง carry ครับ
อ่าพยายามล้วง carry
เพราะ carry มันเป็น damage หลัก
อ่า carry เป็น damage หลักนะครับ ถ้าตัดไปได้เนี่ย fight ก็จะได้เปรียบมากๆนะครับ อันนี้ข้างบน
ใช่ครับ
carry กับหยานเขาไปตายก่อนนะ แต่ก็ยังมีไบต์เอา object ให้นะครับ อันนี้ชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็นอะไรครับเนี่ย
โซลิงครับ
อ๋อโซลิง โซลิงนี่ก็ช่วยเรื่องลดเกราะ
ใช่ครับถึกด้วย
ถึงด้วย โห แล้ว fight นี้ก็ยังรับ อันนี้ก็คือพลาดใช่ไหมครับ
พลาดครับไม่ไหวอะ เผลอกด skill หนึ่งออกไปก่อนนะครับ
อ่าก็
เลยไม่มี skill หนี
มีพลาดกันได้นะครับ อ่ะ เกิดมาตอนนี้นะครับ ไบร์ทได้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนนะครับ เหมือนเพื่อนจะเล่นด้วยนะ ตอนนี้สถานการณ์ในเกมเป็นไงครับ
น่าจะเกมตึงอยู่ครับตอนนี้
น่าจะเกมตึงแล้ว โอ้โห หยาตายด้วยนะครับ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนชอบออกไปตายทีละตัวครับ late game
อ่า เพื่อน เพื่อนออกไปตายทีละตัวนะ โอ้โห แล้วเหมือนแก๊กจะดึงฉี่มาฆ่านะครับ โอ้โห แล้วคือได้ฉี่มานะ แต่ว่าตายหมดทีมเลยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยไบค์เขาไปก่อนนะทุกคน อ่า แล้วหยานก็ตามไปนะ แล้วแก๊กเนี่ยเขาดึงฉี่มา ฉี่มาฆ่าแวนต่อนะครับ เกมมันก็เลยเป็นตามที่เห็นนะครับ โอ้เกมนี้ก็ยังจบไม่ได้นะครับ มีฮีโร่มาอยู่ นี่ครับฮีโร่ ฮีโร่ยังไง โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ เราถังหนึ่งตัว อันนี้ยังดีใช่ไหมพี่ที่หยานเกิดทัน ไม่งั้นคือ จี จี แล้ว
ใช่ครับเพราะคลิปมัน slow ครับตอนตอนนี้ถ้าคลิปไม่ slow น่าจะจบ
อ่าคีมัน slow คีมัน slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น patch ใหม่เนาะ อ่า เกมตึงอยู่แล้วครับผม อีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก๊อตก็จะเกิดแล้ว ช็อตก๊อตนี่พี่มีวิธีการโซนยังไงครับ หรือว่าใส่เลย
ก็หา carry ครับหา carry หาตัวแหลมๆครับ
อ๋อ คือเราจะโฟกัส carry อย่างเดียวเลยนะพี่ ไม่โฟกัสตัวอื่นละ
แล้วจะพยายามกด skill หนึ่งตอดเลือดไปเรื่อยๆครับถ้ามันยังไม่ยังไม่เข้า fight ก็ตอดไปเรื่อยๆครับถ้าเจอตัว
อ่า อันนี้พี่เขาก็จะมาโซน L ขวานะครับ คือเพื่อนเขาก็ยังไม่รีบเปิดนะ อีกฝั่งเขาก็รู้แหละว่าทีมเนี้ยเขาจะกำลังเอาก๊อตนะครับ อ่าอันนี้อลิส ulti ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งอ่าข้างล่าง ข้างล่างหยานเล่นนะครับ อ่าตอนนี้พี่เขาเห็นแล้วนะว่า carry เนี่ยกำลังวิ่งหนีอยู่นะครับ โอ้โหลิเลียโป๊ก โอ้โหแล้วแก๊กดึงสวยมากครับ อย่างนี้ ไม่ต้องเอาก๊อตแล้วมั้ง ผมว่าน่าน่าจะน่าจะจบเลยใช่ไหมครับ
น่าจะจบเลยครับ เพื่อนเขาพลาดด้วยครับเพื่อนเขาเข้ามาเล่นแล้วโดนหยานันติลำไป
อืม ก็เอาสุดเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมอลิสคนเดียว ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะพี่
ใช่ถ้าไม่ติดคลิป slow น่าจะแพ้ครับเกมนี้
น่าจะโดนนะครับ โอเค จบไปที่ค่าห้าตายสอง assist ห้านะครับ ก็มีอะไรจะฝากกับคนดูไหมครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น Lorion ตาม
ก็เป็นฮีโร่เล่นยากครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับแต่เล่นสนุกครับแน่นอน
อ่าเป็นตัวที่สามารถโชว์ได้คนเดียวนะครับ รับหนึ่ง ห้าได้ ใครอยากเอาไปเล่นตามนะครับ ก็ดูจากคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปเล่นตามได้นะครับ แรกๆอาจจะแบบเล่นยากหน่อยนะ ต้องใช้ความเคยชินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะจับจังหวะของฮีโร่ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับช่องทางการติดตามของพี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเพจครับ Facebook ครับกินที Channel ครับแล้วก็มี TikTok ครับกินที Channel เหมือนกันอยากให้เพื่อนๆไปกดติดตาม TikTok ให้หน่อยครับอยาก stream มาก
อ่า ทุกคนก็เข้าไปติดตาม TikTok ช่องพี่เขาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ กดให้ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ พี่เขาจะได้ stream มาให้พวกเราดูกันนะครับ ว่า Lorion เนี่ย top หนึ่งเขาเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าพี่เขาเนี่ยติดมาเกือบ สาม ปีจริงๆนะครับ เม็ดส้ม สามสิบสี่ ครั้งนะทุกคน อีก สอง เดือนก็ครบ สาม ปีนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตาลมากๆนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้อายุพี่เขาอยู่แล้วนะครับ อายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะทุกคน เม็ดส้มใครๆก็ขึ้นได้ครับต้องมีฝีมือเท่านั้น
ใช่ครับ
ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์ใครก็คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ